หมูสามชั้นล้างสะอาดแล้วนะ นะคะ แล้วนี่มันหมูเดี๋ยวจะเจียว นี่จะลวกน้ำร้อน นี่ ลวกน้ำร้อน นี่คือขั้นตอนลวกน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ชาดำ ลงไปในน้ำซุปด้วย อันนี้ใส่ตะกร้อกรองลวกน้ำร้อนนะคะ นี่เราเอาตะกร้อชาดำ ที่เตรียมใส่น้ำซุปมาลวกน้ำร้อนก่อน นะคะ เสร็จแล้วเราเอามาใส่ในหม้อน้ำซุป อย่างนี้นะคะ โอ้ยร้อน แฝนไว้ อันนี้เครื่องปรุงรสที่เราจะใส่นะ มีน้ำตาลนี่สองช้อนชา นี่เกลือ นะคะหนึ่งช้อนชา พริกไทย ครึ่งช้อนชา แล้วนี่ซีอิ๊วปรุงรสฝาเขียวนะ หนึ่งถ้วย ประมาณสักสองทัพพี เทลงไปแล้วนะคะ นี่ใส่ลงไปให้หมด เดี๋ยวถ้าไม่หมดเดี๋ยวเอาน้ำร้อนใส่ น้ำร้อนลวกแล้วก็เทลงไป เสร็จแล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟกลางแบบนี้แหละ ใครจะใส่หัวไชเท้าด้วยก็ได้นะ นะ เดี๋ยวจะใส่สามเกลอลืมแสดงกระเทียมพริกกระเทียมรากผักชีด้วยค่ะ ใส่ รากผักชีใส่กระเทียมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตุ๋นไปเรื่อยๆ สต็อปนะคะ